สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ครับ
มาอีกเรื่องนึงค่ะ เป็นเรื่องของกระทรวงแรงงานของบ้านเรานะคะ ล่าสุดค่ะ ทางกระทรวงแรงงานได้มีการออกหน่วยจิตอาสาฝึกอาชีพบริการประชาชนค่ะ แล้วก็เป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคมค่ะ
ครับในประเด็นนี้นะครับนายไพโรจน์โชติกเสถียรครับปลัดกระทรวงแรงงานนะครับมีการมอบหมายให้กับนางสาวกรจิรัตน์พงษ์จันทรนะครับผู้ช่วยปลัดกระทรวงแรงงานและคณะนะครับลงพื้นที่เยี่ยมชมกิจกรรมจิตอาสาออกหน่วยบริการฝึกอาชีพแก่ประชาชนของกระทรวงแรงงานครับเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและก็วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับโดยกระทรวงแรงงานครับได้ร่วมกับศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนะครับและหน่วยงานต่างๆออกหน่วยกิจกรรมจิตอาสาสาธิตการฝึกอาชีพและการบริการประชาชนที่วัดปากน้ำภาษีเจริญมีกิจกรรมสาธิตการฝึกอาชีพทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายการปักกระเป๋ากระจูดด้วยริบบิ้นการตกแต่งหมวกสวยงามศิลปะประดิษฐ์เพ้นกระเป๋าผ้านะครับนอกจากนี้ยังมีบริการตัดผมของสำนักงานประกันสังคมบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจสุขภาพทั่วไปจากโรงพยาบาลปิยเวชและโรงพยาบาลบางปะกอกแปดนะครับการรับประกันเขาเรียกว่าการรับสมัครผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และการเล่นเกมชิงรางวัลการรับสมัครงานการรับสมัครฝึกอาชีพระยะยาวและบริการตรวจวัดสายตาโดยในช่วงเช้าครับมีการเขาเรียกว่าแจกถุงยังชีพจำนวนสามร้อยถุงการแจกหมวกกันน็อกด้วยนะครับซึ่งบรรยากาศของการจัดกิจกรรมฝึกอาชีพในจุดนี้ครับมีพี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษาเจ้าหน้าที่จากภาคส่วนต่างๆและชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงต่างให้ความสนใจทยอยกันเข้ามาให้บริการร่วมกับฝึกอาชีพในบูธของกระทรวงแรงงานอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ
ซึ่งสามารถนำความรู้ไปต่อยอดในการประกอบอาชีพและสร้างงานสร้างรายได้กับตนเองและครอบครัวได้ด้วยนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้กระทรวงแรงงานนะคะ ยังมีการจัดกิจกรรมดังกล่าวอีก สอง จุด คือที่โรงเรียนค่ะ เบญจมราชาลัย แล้วก็วัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ ราชวรมหาวิหาร เขตพระนครค่ะ แล้วก็ยังมีวัดราชนุชเนาะ วัดราชหนุน
ครับ
อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ขออภัยนะคะ ถ้าอ่านชื่อวัดผิดค่ะ จึงขอเชิญชวนประชาชนนะคะ เข้าร่วมงานแล้วก็รับบริการฝึกอาชีพเลย ตั้งแต่ แปดโมงครึ่ง แปดโมงเช้านะคะ ถึง สี่โมงครึ่ง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สี่โมงเย็นนะคะ โดยให้บริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะ
ครับก็เรียนเชิญประชาชนไปร่วมงานกันนะเพราะว่ามีรับสมัครงานด้วยนะเผื่อใครที่กำลังมองหางานอยู่นะครับ